ปกติสุข ชีวิตที่มีความสุขอันเป็นปกติ นั่นหมายความว่าอะไรที่ไม่ใช่ความสุข คือความผิดปกตินะคะ นี่เป็นวิธีการเช็คนะคะในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตเราอย่างง่ายๆ เมื่อไหร่ก็ตาม สิ่งใดก็ตามที่เข้ามาสู่ในเรื่องราวชีวิตเราทำให้เราเกิดสภาวะของความที่ไม่ใช่เป็นความสุข นั่นต้องเช็คแล้วล่ะค่ะ ว่ามันมีความผิดปกติตรงไหนนะคะ และเราจะได้นะคะแก้ไขได้ถูกจุดเพื่อให้นะคะอยู่ในสภาพของความเป็นปกติที่เรียกว่าความสุขของชีวิตค่ะ เราสามารถที่จะต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้สู่ความเป็นปกติของเราได้ตลอดเวลา นี่คือชีวิตแห่งความสุขที่แท้จริงค่ะ